ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่เก้าสิบสอง อสรพิษเร้นกาย กลางดึกสงัดแม่กองทัพชีเล๋ยเร่งเดินทางออกจากค่ายอย่างเงียบเชียบ หรงเถียนสวมชุดเกราะควบม้าในความมืดในขณะที่เฟิงหมิงที่สวมชุดเกราะเช่นกันขี่ไปยุนตามอยู่ข้างหลัง ในสถานการณ์อันตรายยิ่งยวดเช่นนี้หรงเถียนไม่อยากให้คนรักตามมาด้วยเลยสักนิด แต่ด้วยความที่มีปัญหาเรื่องพิษโลหิตคนรักเพิ่งจะหมดไปเฟิงหมิงจึงอยากอยู่ข้างกายเขาไม่ห่าง ยิ่งประกอบกับคำสาบานที่เคยไว้ให้แก่กันเมื่อครั้งที่อยู่ในตงฟาน ต้าอ๋องหนุ่มจึงต้องโอนอ่อนผ่อนตามอย่างไม่มีทางเลือก บทเฟิงหมิงคิดจะเอาจริงขึ้นมาแม้แต่หรงเทียนก็ยังห้ามไม่อยู่จึงได้แต่กำชับแล้วกำชับอีกให้ฝ่ายนั้นอยู่ข้างๆตัวเองตลอดเวลา หากเกิดอะไรขึ้นก็อย่าได้บุ่มบ่ามเข้าไปเป็นอันขาดอีกหนึ่งชั่วยามฟ้าก็จะสางแล้ว อืม ก่อนฟ้าสางนี่มืดชะมัดเลยเนอะ ยิ่งไปต่อเรื่อยๆเมฆเมฆบนฟ้าก็หนาทึบขึ้นทุกทีและบดบังแสงจันทร์ไปจนสิ้นผืนแผ่นดินจึงถูกปกคลุมด้วยความมืดมิดเมื่อทอดสายตาไปไกลจะเห็นทิวเขาที่เรียงซ้อนลดหลั่นอยู่ตรงหน้าเป็นเพียงแค่เงาตะคุ่มตะคุ่มเท่านั้น แต่ว่าหลังจากได้เดินทางต่อไปได้ไม่นานนักทั้งหมดก็มาถึงเชิงเขาเนื่องจากทุกคนดูแผนที่มาอย่างละเอียดแล้วจึงรู้ว่าเดินต่อไปอีกไม่เท่าไรก็จะถึงทางเดินระหว่างหุบเขาซึ่งเป็นทางแคบยาว ทางแคบสายยาวอันเป็นเส้นทางบังคับในการเดินทางจากยงเยียนไปชีเล๋ยนอกจากคอแสงจากคบไฟเรียงต่อกันเป็นจุดๆให้เห็นตรงหน้าขบวนที่เลี่ยเอ๋อเป็นผู้นำเดินเข้าไปในหุบเขาเป็นอันดับแรกเนื่องจากกำลังพลส่วนนี้ทำหน้าที่เป็นเหยื่อล่อศัตรูจึงต้องจุดคบไฟเดินเข้าไปและแสร้งทำเป็นไม่รู้ว่ามีอันตรายซุ่มรอพวกตนอยู่ ขบวนของหรงเถียนกับเฟิงหมิงเป็นขบวนที่สองที่เตรียมพร้อมรับสัญญาณจากขบวนแรกทุกเมื่อผิดกับขบวนของเลี่ยเอ๋อ ไพร่พลในขบวนนี้ไม่จุดคบเพลิงเลยแม้แต่นายเดียวตรงข้ามกับซ่อนตัวอยู่ในความมืดและคอยตามท้ายขบวนเลี่ยเอ๋อไม่ให้คลาดสายตา หรงเถียนและเฟิงหมิงทอดตามองไปข้างหน้ามือของทั้งคู่กำบังเหียนม้าแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวเมื่อเห็นเลี่ยเอ๋อเริ่มนำขบวนเข้าไปในหุบเขา จุดนี้คือบริเวณที่เหมาะแก่การซุ่มโจมตีมากที่สุดหากการคาดเดาของต้าอองหนมไม่ผิดพลาดเวลานี้ทั้งสองฝั่งของหุบเขาจะต้องเต็มไปด้วยทหารเร่อเยียที่ซ่อนตัวอยู่แน่ศัตรูใจเย็นนักพวกเลี่ยเอ๋อเดินเข้ามาในหุบเขาเกือบจะสุดขบวนแล้วแต่ว่ารอบตัวก็ยังเงียบสนิทราวกับป่าช้าเหมือนเก่าในราตรีเงียบสงัดเสียงฝีเท้าม้าดังตัดกับความเงียบอย่างชัดเจนหรงเถียนนำเฟิงหมิงและไพร่พลในขบวน ซ่อนตัวอยู่ในแนวป่าและจับจ้องหุบเขาตรงหน้าด้วยสายตาของพรานทะเลที่พร้อมจะกระโจนลงน้ำไปตะครุบตัวเพชฌฆาตที่จะโผล่ขึ้นมาทุกเมื่อด้วยความที่มีประสบการณ์ออกรบน้อยกว่าเต้าอ๋องหนุ่มมาก ดังนั้นในเวลานี้บรรยากาศและความเงียบสงัดในหุบเขาจึงสร้างความกดดันให้แก่เฟิงหมิงจนใจเต้นถี่รัว มือเท้าเย็นชื้นไปด้วยเหงื่อปลายเท้ารู้สึกเปรี้ยชาและลามขึ้นมาถึงหัวเข่า ไม่รู้เป็นเพราะความตึงเครียดหรือความตื่นเต้นกันแน่ อาจเพราะรั้งบังเหียนตึงเกินไปโดยไม่รู้ตัวอาชาตัวงามที่เป็นพาหนะคู่ใจได้ส่ายหัวของมันไปมาและใช้เท้าหน้าตะกุยพื้นหญ้าน้อยๆแต่ว่ากลับไม่ส่งเสียงร้องออกมาแต่อย่างใดคนที่สังเกตเห็นอาการกระวนกระวายของป่ายหยุนก่อนคือหรงเทียนต้าอ๋องหนุ่มหันไปมองคนรักด้วยดวงตาเป็นประกายวาววามในความมืดแล้วปลอบเสียงต่ำ ไม่ต้องกลัว เฟิงหมิงยิ้มให้ฝ่ายนั้นข้าไม่ได้กลัวเสียหน่อยจากนั้นก็เบือนหน้ากลับไปมองความเคลื่อนไหวทางด้านหุบเขาเหมือนเก่า เส้นทางที่ดูน่ากลัวแบบนี้ในเวลากลางวันถูกเงาเขาบดบังจนแสงแทบจะส่องลงมาไม่ถึงอยู่แล้วยิ่งในเวลากลางคืนเช่นนี้ก็ยิ่งมืดสนิทไม่มีแสงใดๆส่องลงไปถึงแม้แต่นิดเดียวเมื่อมองจากทางด้านหลังเช่นนี้คบเพลิงที่ไพร่พลในขบวนของเลี่ยเอ๋อ จุดส่องทางดูเหมือนเป็นเพียงจุดไข่ปลาเรืองแสงจุดเล็กๆที่เชื่อมต่อกันในทางเดินอันมืดมิดไร้จุดซึ่งจุดสิ้นสุดไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะทอดตัวไปไกลอีกเท่าใด เมื่อรู้ว่าความมืดมิดนี้จะสุดสิ้นลง เมื่อไรดูท่าน่าหวาดผวาโดยแท้โดยไม่ต้องให้นายเหนือหัวออกคำสั่งทุกคนในขบวนปิดปากเงียบสนิทและระวังตัวแจไม่กล้าส่งเสียงใดๆแม้แต่น้อยราวกับว่าหากพลั้งเผลอเมื่อใดก็อาจจะทำให้ปีศาจร้ายได้ซุ่มซ่อนอยู่ในซอกลึกตื่นตกใจและออกมาอาละวาดได้แม้กระทั่งเหล่าอาชาก็ยังไม่ส่งเสียงร้องอย่างมากแค่หายใจฟืดฟาดอย่างกระวนกระวายเท่านั้น หรงเถียนจ้องมองหุบเขาตรงหน้าอย่างเงียบเชียบดวงตาคมกล้าเป็นประกายวาวโรจน์ราวกับลูกไฟในที่สุดกำลังพลในเลี่ยเอ๋อก็เดินเข้าในหุบเขาจนหมดก้า ก้าก้าภายในความเงียบสงัดเสียงร้องแหลมสูงดังขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ทุกคนถึงแก่สะดุ้งพร้อมกัน เฟิงหมิงเงยหน้าขึ้นมองจู่ๆสายลมก็กรรโชกผ่านมาทำลายความเงียบสงัดให้แหลกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหล่านกกลางคืนบินฮือขึ้นจากยอดไม้ที่เกาะอยู่แล้วส่งเสียงร้องเสียงแซ่ด้วยความตกตื่น บนหน้าผาเสียงพึมพำเบาๆดังขึ้นในหมู่ทหารท่ามกลางความมืดในจังหวะเดียวกันนั่นเองแสงจากคบไฟจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏให้เห็นจากบนหน้าผา ดวงไฟนับพันๆทำให้สองข้างผาสว่างจ้าราวกับมีพระอาทิตย์ขึ้นสองดวงพร้อมกัน จากนั้นส่องลงถึงหุบเขาเงียบสงัดที่แต่เดิมมีคบไฟให้เห็นความสว่างไม่มากนักทำให้เหล่าทหารชีเล๋ยที่อยู่ในความมืดมานานต้องยีตาด้วยอย่างไม่คุ้นแสง แสงคบไฟจำนวนนับไม่ถ้วนจากบนผาส่องให้หุบเขาด้านล่างสว่างจ้าจนไม่มีสิ่งใดเล็ดรอดสายตา เนื่องจากผู้ถือคบไฟอยู่ในมุมสูงทหารชีเล๋ยที่อยู่ด้านล่างเห็นรูปร่างหน้าตาฝ่ายตรงข้ามไม่ถนัด ในความเงียบงันเสียงเปลวไฟลู่ลมดังให้ได้ยินชัดเจนเช่นเดียวกับเสียงม้าย่ำเท้าอยู่กับที่เบาบางส่งเสียงหายใจหอบหนักปู๊ ในยามรุ่งสางคำสั่งที่ก้องมาจากบนหน้าผาดังกังวานไปไกลราวกับอุ้งมือพญามารที่กางแผ่เต็มท้องฟ้า ฟังดูมีพลังอย่างน่ากลัว เสียงนั้นฟังคุ้นหูดูอย่างประหลาด ข้ามันข้ามันราวกับสายเก่าทานที่ถูกง้างจนสุดที่ถูกตัดให้ขาดกระทันหัน ความเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพลันปรากฏขึ้นบนหน้าผาเงียบสงบเปลวไฟไหววาบ อาชาควบฝีเท้าห่อตะบึงประหนึ่งท้องฟ้าที่อุ้มเมฆฝนสั่งสมมานาน และเพิ่งจะเกิดฟ้าฟาดขึ้นวาบแรก คลื่นคบเพลิงวิ่งทะลักลงมาจากหน้าผาทั้งสองด้านคมดาบกระทบแสงไฟเป็นประกายบาดในตา โดยมีเป้าหมายก็คือขบวนพลของเลี่ยเอ๋อที่ยังติดอยู่ทางเดินแคบยาวระหว่างหุบเขา ภาพทุกอย่างปรากฏสู่สายตาเฟิงหมิงอย่างชัดเจนยังผลให้เลือดในกายร้อนวาบ และสูบฉีดโลโดยแรงเขาชักดาบเตรียมจะขี่ไปยุนควบตะบึงไปข้างหน้า แต่ก็ถูกหรงเทียนจับมือที่กุมบังเหียนมาไว้เสียก่อน คิดจะไปที่ใดกันก็เข้าไปโอบล้อมพวกข้าศึกนะสิ ตอนนี้พวกเลี่ยเอ๋อตกอยู่ในวงล้อมมันแล้วนะ อย่าจะร้อนไปยังไม่ถึงเพลาหรอก ตาอ๋องหนุ่มทอตามองเปลวไฟนับพันๆที่จุดเต้นไว้ในหุบเขาแคบๆตรงหน้าอย่างไม่ทุกข์ร้อนแล้วยิ้ม วันนี้พวกมันจะไม่มีสิทธิ์รอดออกจากนี้แม้แต่คนเดียว ดวงตาของคนพูดเป็นประกายวาววาบราวกับเปลวไฟจนคนอื่นไม่กล้าสบตาด้วยตรงๆ แม้กระทั่งเฟิงหมิงเองก็อดจะรู้สึกพรั่นพรึงสายตาแบบนี้ไม่ได้ เขาตัดสินใจเก็บดาบเข้าที่เอวเหมือนเดิม แล้วรอคำสั่งจากหรงเถียน เสียงต่อสู้ด้านหน้าดังขึ้นอย่างดุเดือดจนเสียงลมและเสียงกริ่งไม้สายไว้ที่ยังได้ยินอยู่เมื่อครู่กลบจนหมดสิ้น ความอึกทึกนั้นผิดกับบริเวณแนวป่าที่ห่างออกมาจากภูเขาเพียงแค่สามสิบจังโดยสิ้นเชิง ด้วยบริเวณที่ทหารชีเล๋ยซุ่มรอโจมตีอยู่นั้นเงียบสงัดเสียจนแม้แต่เข็มสักเล่มหล่นพื้นก็คงได้ยินเพราะสองฝั่งของหุบเขาเป็นหน้าผาซ้ำยังมีแนวต้นไม้ขวางกั้น ดังนั้นแม้จะอยู่ห่างไกลกันไม่ไกลนักหลงเทียนและคนอื่นจึงเห็นสถานการณ์ไม่ชัดเจน แต่กระนั้นเสียงอาวุธเสียงโห่ร้องและเสียงโหยหวนด้วยความเจ็บปวดก็ยังดังมาให้ได้ยินไม่ขาดระยะ เฟิ่งหมิงขมวดคิ้วเลี่ยเอ๋อใช้กำลังพลส่วนน้อยไปเป็นเหยื่อล่อศัตรูที่มีจำนวนมากกว่าทั้งยังไม่คุ้นสภาพภูมิประเทศ ผิดกับอีกฝ่ายที่วางกำลังซุ่มโจมตีอยู่ก่อนแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้เด็กหนุ่มจะเป็นอย่างไรบ้าง อาวุธไร้ตาหากไม่รีบเข้าไปช่วยเหลือหนุนแล้วเกิดอะไรขึ้นมาจะทำอย่างไรเล่า เขาคิดด้วยความร้อนรนขณะเหลือบตามองเห็นสีหน้าของคนรักที่อยู่ข้างกาย คราวนี้ดูเหมือนหรงเถียนจะสัมผัสถึงความร้อนใจกับฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เลยแม้แต่น้อยแต่เพ่งตามองและเงี่ยหูฟังดูเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างตั้งอกตั้งใจ เฟิงหมิงกระวนกระวายอยู่พักหนึ่งในที่สุดก็ทนไม่ไหวต้องชักม้าเข้าไปใกล้หรงเถียนขึ้นอีกนิด แต่ยังไม่ทันได้ขยับปากพูดอะไรออกมาเสียงผิวปากแรมสูงกระดังขึ้นเสียก่อน พอหันไปมองทางต้นเสียงก็เห็นควันสีเขียว อ่อนอมขาวลอยขึ้นมาจากบริเวณทางออกหุบเขาควันนั้นลอยขึ้นสูงอยู่นานอย่างไม่จางหายไปง่ายๆและตัดกับผืนฟ้ามืดสนิทของยามรุ่งสางอย่างชัดเจนกำลังพลในขบวนของอาจารย์สกัดกั้นทางหนีของพวกมันไว้หมดแล้วหัวคิ้วดกหนาของต้าอ๋องหนุ่มกระดกขึ้นเล็กน้อยก่อนที่เจ้าตัวจะร้องสั่งว่าชักดาบเกร็งเกร็งเกร็งเสียงโลหะเสียดสีการดังเข้าหูไม่ขาดระยะด้วยทหารทุกนายต่างรอคอยคำสั่งนี้มานานเต็มทีแล้วเมื่อได้ยินคำสั่งจากนายเหนือหัวจึงรีบชักดาบของตนออกมาด้วยท่าทางฮึกเหิมยิ่ง เฟิงหมิงสัมผัสได้ถึงไออุ่นตรงบั้นเอวและรู้ได้ว่าเป็นฝีมือของหรงเทียนเขาหันไปมองคลี่ยิ้มให้คนรักก่อนจะชักดาบออกจากเอวอย่างคล่องแคล่วเสียงรบพุ่งสถานฟ้าสะเทือนดินด้านหน้ายังดำเนินต่อไปไม่ได้หยุดพักเลยแม้แต่วินาทีเดียวกลิ่นคาวเลือดค่อยๆกำจายออกมาจนถึงบริเวณที่พวกเขาดักซุ่มอยู่หรงเทียนเพ่งมองภาพเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างใจเย็นเขาค่อยๆชูดาบคู่ใจขึ้นสูงและหยุดค้างไว้กลางอากาศด้วยท่าทางเยือกเย็นและสง่างามก่อนจะตะโกนสั่งโดยเสียงทุ้มห้าวบุ๊กสิ่งที่ตอบกลับก็คือเสียงรับอย่างพร้อมเพรียงของเหล่าทหารกล้าตายที่ดังเพียงพอจะทำให้แผ่นดินสะเทือนบุ๊กบุ๊กภายใต้คำสั่งของผู้เป็นตาอ๋องเสียงร้องบุกในความห้าวหาญลำพองดังกึกก้องบริเวณอีกทั้งเสียงนั้นไม่ดังออกมาจากเพียงจุดเดียวทั้งจากด้านหน้าหุบเขาจากบนหน้าผาทั้งสองด้านและจากทางออกหุบเขาเสียงประสานด้วยความพร้อมใจดังขึ้นจากทั่วทุกสารทิศและก้องกึกเขย่าหัวใจศัตรูให้สะท้านสะเทือนด้วยความพรั่นพรึงราวกับมีทหารจำนวนนับไม่ถ้วนเหาะลงมาจากฟ้าและปิดล้อมทุกด้านไว้อย่างแน่นหนาทั้งออกตกเหนือใต้ไม่เว้นแม้แต่ด้านบนและด้านล่างหุบเขาแคบแห่งนั้นกลายเป็นหลุมพรางที่แม้ศัตรูจะมีปีกก็ไม่มีทางบินหนีสักคนก็หลุดรอดออกไปไม่ได้เงาดาบวูบว่าพรางนะพราง พร่างในตาโถมทะลักมาจากตรงทางเข้าและทางออกหุบเขา ต่อเมื่อทหารข้าศึกที่กำลังบุกตะลุยลงมาจากหน้าผาหันไปมองถึงจะพบว่ามีกองทหารของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ข้างหลังทำให้พวกตนตกอยู่ในสภาพถูกปิดล้อมโดยสิ้นเชิงจะหนีออกไปก็ทำไม่ได้ ถูกแหลกเสียแล้วถูกหลอกเสียแล้ว ท่านนายพลพวกเราติดกับดักมันแล้วขอรับด้านหลังมีทหารดักซุ่มอยู่อีกทีเสียงร้องตะโกนเตือนภัยไม่ขาดหูดังมาจากทหารข้าศึกที่ใกล้ตายมีทหารดักซุ่มอยู่กำลังพลในขบวนหรงเถียนควบม้าฮอดตะบึงเข้าไปในหุบเขาด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าหากเลือเออถูกข้าศึกล้อมอยู่นานอาจจะพลาดพลั้งท่าเสียท่าได้ เฟิ่งหมิงจึงควบม้าเร็วยิ่งกว่าหรงเถียนเสียด้วยซ้ำทว่าพวกเขาควบม้ามาจนอยู่ปากทางเข้าหุบเขาเพียงแค่ห้าจังเริ่มเห็นศพและสิ้นส่วนมนุษย์กระจายเกลื่อนพื้นได้ถนัดตาอยู่ๆมือแข็งแรงทรงพลังของใครบางคนกระชากคอเสื้อเขาและเหนี่ยวไปด้านหลังโดยแรงด้วยความที่ไม่ทันได้ระวังตัวร่างของเฟิ่งหมิงจะลอยขึ้นจากหลังม้าและร่วงหล่นลงไปด้านหลังทว่าเพียงแค่เสี้ยววินาทีเขาก็ถูกรั้งตัวขึ้นไปอยู่บนหลังม้าของเหมียนหยาองครักษ์คนสนิทของหรงเถียนโดยไม่ได้รับอันตรายใดๆแม้แต่นิดเดียวขึ้นเมื่อได้ชื่อว่าเป็นองครักษ์คนสนิทของหรงเถียนฝีมือและไหวพริบของเหมียนหยาจึงไม่ธรรมดาเขารู้สึกดีว่าเฟิงหมิงมีความสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดจึงยอมแม้กระทั่งปล่อยดาบในมือให้ร่วงลงพื้นแล้วใช้สองมือประคองร่างเฟิงหมิงไว้อย่างระมัดระวัง ไม่ให้ฝ่ายนั้นหล่นจากหลังมาได้หรงเทียนหัวเราะด้วยเสียงก้องกังวานหากมือเปื้อนเลือดจะเหม็นคาวเอานะงานใช้แรงชนิดปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเองดีกว่าเจ้าทำตัวดีๆรอข้าอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวข้าจะจับเป็นเร่อเยียนมาให้เจ้าจัดการเองเขาพูดแค่นั้นและเคี่ยนแส้ลงบนสะโพกม้าอาชาตัวงามร้องเสียงแหลมยาวก่อนจะห่อตะบึงเข้าไปในสนามรบที่อยู่ตรงหน้าไม่มีตาอองผู้องอาจห้าวหาญเป็นผู้นำทัพเช่นนี้แล้วใครเล่าจะยังมัวขี้ขลาดตาขาวได้อีกเหล่าทหารหาญต่างรู้สึกเหมือนเลือดในกายเดือดพล่านและสูบฉีดขึ้นไปถึงศีรษะแต่ละนายต่างกวัดแกว่งดาบและหอกในมือขี่ม้าล้อมหน้าล้อมหลังต้าอ๋อมหนุ่มพุ่งทะยานเข้าไปในหุบเขาราวกับเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาเพราะกลิ่นเลือดและภาพการต่อสู้ตรงหน้าทุกนายปัดป่ายอาวุธคู่ใจใส่ร่างทหารฝ่ายศัตรูและทำให้ร่างของตัวเองชุ่มโชกไปด้วยเลือดที่สาดกระเด็นมาต้องตัวในเวลาไม่นานนักมีเพียงเหมียนยาและองครักษ์สิบกว่านายเท่านั้นที่หยุดม้าแค่หน้าปากทางเข้าเพื่ออยู่คุ้มครองเฟิงหมิงและมองหุบเขาตรงหน้าแปรเปลี่ยนเป็นลานสังหารหมู่ภายในเวลารวดเร็วหรงเทียนไอ้คนงี่เง่าทางที่เกือบจะได้เข้าไปในสนามรบอยู่แล้วแท้ๆแต่กลับมาถูกทิ้งเสียได้เขายังไม่มีโอกาสได้ใช้ความฮึกเหิมเดือดพล่านอยู่ในกายเมื่อครู่เลยโดยซ้ำเฟิงหมิงกลด่าอย่างอารมณ์เสียหนักและหันไปสั่งปล่อยข้านะปล่อยปล่อยข้าลงไปเร็วๆเลย คมหอกคมดาบในสนามรบไร้ตาหากไม่มีความจำเป็นจนเลี่ยงไม่ได้จริงๆแล้วมีหรือที่หรงเถียนยอมปล่อยเฟิงหมิงเข้าไปเสี่ยงหรือการพาเขาร่วมขบวนมาด้วยเป็นเรื่องหนึ่งส่วนการยอมให้เข้าไปในสนามรบด้วยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมียนหยาเข้าใจความคิดในจุดนี้ของนายเหนือหัวเป็นอย่างนี้จึงไม่ยอมปล่อยเฟิงหมิงไปง่ายๆยิ่งฝ่ายนั้นดิ้น เขายิ่งจับตัวไว้ให้แน่นขึ้นพลางอ้อนวอนด้วยเสียงโอดครวญท่านอ๋องอย่าทรงให้กระหม่อมลำบากใจสิพะยะคะพระบัญชาของฝ่าบาทกระหม่อมจะกล้าขัดได้อย่างไรเฟิงหมิงฉุนขาดและยิ่งดิ้นด้วยแรงกว่าเดิมพระบัญชาบ้าบออะไรกันข้าคือหมิงอ๋องเพราะฉะนั้นข้าก็มีพระบัญชาได้เหมือนกันข้าก็สั่งให้เจ้าปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ด้วยความที่เฟิงหมิงเรียนบริกรงเทียนมาหลายปีซ้ำยังได้อายุขัยลู่ตานมาช่วยฟื้นฟูพลังธาตุประกอบกับสถานะอันสูงส่งที่ไม่ว่าใครก็ไม่อาจล่วงเกินได้ดังนั้นแม้เหยียนเหยาเหมียนหยา แม้เหมียนหยาจะเป็นยอดฝีมือแต่ก็ไม่อาจจัดการได้เต็มที่เฟิงหมิงดิ้นสุดแรงเกิดจนมือเป็นอิสระได้ข้างหนึ่งและรีบผลักอกเหมียนหยาให้ออกห่างตัวโดยแรง แต่เฟิงหมิงก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองกำลังอยู่บนหลังม้าก่อนหน้านี้มีเหมียนหยาคอยกันเป็นผนังกั้นไม่ให้เขาร่วงตกลงไปตอนนี้พอเหมียนหยาถูกผลักออกห่างร่างของเขาจึงเสียสมดุลแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเอ็นหน้าเอ็นหลังอยู่ชั่วเสี้ยวนาทีก่อนจะร่วงหน้าขมำลงไปอยู่บนพื้นดังปลัก โอ้ยท่านอ๋องเหมียนยากับองครักษ์ที่เหลือตกใจไปตามๆกันต่างคนต่างรีบตวัดตัวลงจากหลังม้าเข้ามาล้อมเฟิงหมิงไว้เหมือนดาวล้อมเดือนร่วงจากหลังม้ามาอยู่บนพื้นย่อมไม่ได้เจ็บแค่เล่นๆอยู่แล้วเฟิงหมิงตะกายตัวขึ้นมาจากพื้นโดยมีคนอื่นคอยช่วยประคองเขายิ่งหงุดหงิดเมื่อคิดว่าตอนที่ตกลงมาท่าทางของตัวเองจะต้องดูโง่เง่ามากแน่จึงได้ตวัดเสียงแค้นเคืองพวกเจ้ากระตาอองพวกเจ้านารวมหัวกันกลั่นแกล้งข้าทว่าพอเงยหน้าขึ้นมองเขาต้องประหลาดใจไม่เห็นสายตาตื่นกลัวของเหล่าองครักษ์ทำไมหรือเฟิงหมิงมองคนเหล่านั้นอย่างสงสัยหน้าผากเจ็บแปรบจากแรงกระแทกเมื่อกู้ซ้ำยังรู้สึกคันยุบยิบเหมือนมีหยดน้ำไหลกลิ้งลงมาตามตัวเขาใช้นิ้วแตะหน้าผากและสัมผัสด้วยความเปียกชื้นพอลดมือลงมาโดยกระพบความแรงของเหลวสีแดงเข้มติดอยู่บนปลายนิ้วกระหม่อมสมควรตายเหมียนหยาร้องมาด้วยเสียงหวาดหวั่นเป็นคนแรกก่อนจะทรุดตัวหวบไปคุกเข่าอยู่กับพื้น กระหม่อมสมควรตายกระหม่อมสมควรตายองครักษ์คนอื่นต่างรู้ดีว่าโทษที่ปล่อยเฟิงหมิงได้รับบาดเจ็บจะรุนแรงเพียงไรพอเห็นเหมียนหยาคุกเข่าต่างก็พากันคุกเข่าด้วยท่าทางหวั่นวิตกเนื่องจากไม่มีกระจกอยู่ในมือเฟิงหมิงจึงไม่รู้ว่าแผลบนหน้าผากตัวเองเป็นอย่างไรบ้างแต่ในเมื่อไม่เจ็บมากมายอะไรนะก็แสดงว่าต้องเป็นแค่แผลเล็กๆเท่านั้นเองพวกองครักษ์กลัวการจนเนื้อตัวสั่นทว่าตัวคนเจ็บกลับโบกมืออย่างไม่รู้สึกรู้สาไม่เป็นไรหรอกนะแค่แผลเล็กๆเองอืมหวังว่าคงไม่เป็นแผลเป็นหรอกนะ ว่าแล้วก็ยกมือจับแผลโดยไม่รู้ตัวคนอื่นที่เหลือแตกตื่นขึ้นมาทันทีท่านอ๋องทรงระวังตัวด้วยพะยะค่ะอย่าทรงแตะสิพะยะค่ะเฟิ่งหมิงนึกไม่ถึงเอาเสียเลยว่านายทหารที่ปกติฆ่าคนได้เหมือนเป็นงานอดิเรกแบบนี้พอเห็นแผลเล็กเข้าหน่อยจะโวกเวกโวยวายเหมือนพวกชิวหลันเสียได้เขากรอกตาแล้วยักไหล่ในเมื่อรู้ว่าจะต้องสำนึกผิดก็น่าจะปล่อยข้าลงตั้งแต่แรกแล้วสิทำเอาข้าตกลงจากหลังม้าจนได้ ตอนนี้รู้แล้วหรือยังละว่าผลเป็นยังไงพูดไปได้ไม่กี่คำเขากับเฟิงสังเกตว่าเสียงรบพุ่งที่ดังคือก้องเหมือนจะสะเทือนภูเขาเมื่อครู่ได้หายไปแล้วจะมีก็แต่เพียงเสียงร้องครวญครางของทหารได้รับบาดเจ็บและเสียงร้องของม้าศึกอ่อนสิ้นใจไป ยุติเร็วถึงเพียงนี้เชียวหรือ เฟิงหมิงรีบหันไปดูและพบว่าแสงจากคบไฟไม่ได้วูบไหวไปมาเหมือนอย่างเมื่อครู่แล้วกลิ่นคาวเลือดรุนแรงถูกลมภูเขาพัดคลุ้งกระจายไปทั่วบริเวณเหล่าทหารที่เปื้อนเลือดสดๆไปทั้งตัวถือคบเพลิงเดินไปเดินมาเหมือนกำลังเก็บกวาดสนามรบ หรงเถียนอยู่ที่ไหนกันนะเฟิงหมิงคิดในใจพลางชะเง้อคอมองแต่พอทำท่าจะเดินเข้าหุบเขาไปหาก็ถูกเหม็นยักษ์องครักษ์คนอื่นเข้ามากั้นไว้ท่านอ๋องกระหม่อมจะให้พระโอสถถวายนับไปเยียข้าข้าจะไปดูหน่อยหรงเถียนอยู่ที่ไหนนะอีกสักฝ่าพักอีกสักพักฝ่าบาทก็เสด็จกลับมาเองหลักพยาคาในสนามรบมีแต่กลิ่นคาวเลือดเศษอาวุธก็ตกอยู่เต็มพื้นอันตรายอย่างยิ่งพยาคาท่านอ๋องทรงพระรออยู่ที่นี่จะดีกว่า แม้ปากจะพูดอย่างสุภาพแต่พวกเมียนยักษ์มีท่าทางดึงดันอย่างไม่ยอมอ่อนข้อให้เลยแม้แต่นิดเดียวทว่าไหนๆสงครามก็ยุติแล้วเขาก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำให้องครักษ์พวกนี้ตกที่นั่งลำบากอีกแค่แต่เรียกองครักษ์นายหนึ่งมาสั่งเจ้าเข้าไปถามสถานการณ์การรบให้ข้าซิแล้วก็บอกให้หรงเทียนรีบกลับมาเร็วๆด้วยข้ายังไม่ได้คิดบัญชีที่เขาทิ้งข้าไว้แล้วเข้าไปคนเดียวเลยว่าแล้วเขาก็นั่งขัด สมาธิบนพื้นหญ้าตามคำขอร้องของเหมียนหยาและปล่อยคนอื่นทำแผลให้แต่โดยดีจากที่คิดไว้ว่าในเมื่อการรบสิ้นสุดลงแล้วหรงเถียนจะต้องกลับออกมาโดยเร็วแน่ทว่าหลังจากที่รอได้พักใหญ่ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของฝ่ายนั้นความอดทนของเฟิงหมิงก็เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆขณะที่เจ้าตัวผุดลุกผุดนั่ง ชะเง้อคอมองเข้าไปในหุบเขาเป็นระยะดูเหมือนทหารที่เหลือรอดจากสงครามจะมานั่งรวมตัวกันอยู่อีกทางหนึ่งเสียงม้าศึกร้องมาให้ได้ยินแต่ไกลทหารส่วนหนึ่งกำลังสาละวนอยู่กับการช่วยเพื่อนทหารที่ได้รับบาดเจ็บทำแผลตอนนี้ฟ้ายังไม่สางหน้าผาทั้งสองข้างเป็นเงาดำทำเหมือนบดบังทัศนวิสัยไปมาก เฟิงหมิงจึงมองอะไรต่อมิอะไรได้ไม่ถนัดนักเห็นแค่เพียงทหารที่มานั่งรวมตัวกันเหมือนกำลังจัดกองอยู่ ท่าทางกำลังพลในขบวนของส่วนจงและหัวยินยาวเย่ซึ่งก็คือพ่อแม่ของเขาต้องรวมอยู่ในนั้นด้วยแน่ในที่สุดองครักษ์ที่เฟิงหมิงสั่งไปหาหรงเถียนกลับออกมาพอเห็นหน้าเขาฝ่ายนั้นก็รายงานว่าทูลท่านอ๋องฝ่าบาทตรัสว่ายังทรงมีเรื่องที่ต้องจัดการในสนามรบทางเทพอาจารย์ชวนจับแม่ทัพในกองฝ่ายศัตรูมาได้เวลานี้กำลังสอบสวนอยู่ฝ่าบาทมีรับสั่งท่านอ๋องประทับรออยู่ที่นี่อย่าได้ตามเสด็จไปไหนพะยะค่ะอย่าได้เสด็จไปไหนพะยะค่ะ องครักษ์นายนั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรายงานต่อด้วยเสียงที่เบาลงกว่าเดิมฝ่าบาททรงอารมณ์ไม่สู้ดีดังนั้นกระหม่อมจึงยังไม่ได้กราบทูลเรื่องที่ท่านอ๋องทรงพลัดตกลงจากหลังม้าพะยะค่ะเฟิงหมิงสะดุ้งว่าทำไมถึงอารมณ์ไม่ดีล่ะหรือว่าหรือว่าเลียเอ๋อจะเลียเอ๋อปลอดภัยดีพะยะค่ะมีบาดเจ็บบ้างแต่เพียงเล็กน้อยซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของการออกรบเวลานี้ท่านเลียเอ๋อก็กำลังสอบสวนเชลยศึกอยู่กับฝ่าบาทพะยะค่ะเฟิงหมิงค่อยสบายใจขึ้นมาบ้างแล้วถามอีกว่ารงจึงได้รับบาดเจ็บหรือไม่ฝ่าบาททรงมีทวยเทพปกป้องคุ้มครองเลือดที่ติดอยู่บนชุดศึกเป็นเลือดของทหารฝ่ายศัตรูทั้งสิ้นทรงเองไม่มีบาดแผลใดๆแม้แต่นิดเดียวพะยะค่ะเฟิงหมิงถามต่อด้วยความประหลาดใจและทำไมรงเทียนถึงได้อารมณ์ไม่ดีล่ะองครักษ์นายนั้นส่ายหน้ากระหม่อมไม่ทราบพะยะค่ะทว่าเห็นสีพระพักตร์บึ้งตึงกระหม่อมไม่กล้าทูลถามให้มาความพะยะค่ะและจะเป็นเร่อเยียนได้หรือเปล่าองครักษ์นายนั้นส่ายหน้าอีกกระหม่อมไม่ทราบพะยะค่ะเฟิงหมิงเค้นสมองคิดในเมื่อซ้อนแผนโจมตีทัพศัตรูได้สำเร็จเลี่ยเอ๋อก็ปลอดภัยดีสิ่งเดียวทำให้หรงเทียนอารมณ์เสียได้น่ากลัวจะเป็นเพราะปล่อยให้เร่อเยียนหนีรอดไปได้นี่ละ เมื่อครู่หรงเถียนคุยโวกับเขาเสียใหญ่โตว่าวันนี้จะไม่ให้ข้าศึกหนีรอดออกไปได้แม้แต่คนเดียวแต่กลับทำให้คนที่ต้องการตัวที่สุดอย่างเรือเยียนรอดไปได้ก็คงจะรู้สึกขายหน้ามากแน่ดูท่าทางคงจะถึงขั้นมองหน้าเขาไม่ติดเลยกระมัง ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจบตอนครับ